ดีเลย ทำอาหาร ตอนทำพาสต้าเสร็จไปทำสลัด ขี้แมวน้ำล้างส้วม เยี่ยวพ่อมึงพาสต้า ใช่ พาสต้า เน่รสชาติมันขี้กรอบด้วยทำเลยนี่มันต้องสายเบสิกโอ้ยน้ำเข้าตา เทลงไปให้หมด เปิดให้เต็มแม็ก หั่นช้าๆมันต้องใจเย็นเวลาหั่นนะเข้าใจไหมเฮ้ยต่อไปมะเขือเทศสับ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 กะหล่ำปลีท่าไม้ตายนี่นี่นี่ ข้าวโพดทีนี้ก็แกะมันเฮ้ย เอามีดแกะแม่งเลยแหละเอ้ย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 ทีนี้ก็เขย่า ชาตินี้กูจะเสร็จไหมเนี่ยแม่เย็ด ตีแกะนั้นมันหลุดออกซะงั้น กูไปทำเวรทำกรรมอะไรไว้เนี่ย กูเขย่าจนหน้าเขียวหมดแล้วเนี่ยเฮ้ย หมดสติเขย่าจนตะคริวแดก ต่อไปเราต้องบดมันอย่างนุ่มนวลทุบแม่งเลยแน่ กินของว่างก่อน แสบอีหลี โอ้ยร้อนต่อไปก็ทำน้ำจิ้มกันได้แล้ว เทน้ำล้างส้วมลงไป เยี่ยวพ่อนี่เอาเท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 เข้าไปผงชูรสกับพริกไทยดำอ้าวใส่มันเข้าไปใส่ แล้วก็คนเหมือนขี้มากเลย แล้วก็ใส่พาสต้าลงไป คนให้มันเข้ากันนี่ กินนมกันรับประทานจะได้รับโปรตีนสูง ทีนี้ก็ใส่น้ำจิ้มลงไปได้เลย มาแดกกันได้แล้ว อ้าว นี่กูทำสลัดนี่วะ